เชิญพบกับรายการ InterGOLD Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
ก็หลังจากสัปดาห์ที่เฟดประกาศว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นในปลายปีนี้อีกสองครั้งนะครับ ก็มุมมองของผมยังคงเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยตัวราคาทองคำเนี่ยก็ยังสามารถขึ้นต่อได้ในระยะยาวไม่ยากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงวันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยนะครับมันอาจจะมีแรงเทขายมาบ้างนะครับ แต่ถ้าใครเข้าใจเรื่องตรงพื้นฐานตรงนี้นะครับก็จะมองออกว่านะครับทุกการย่อทุกการอะไรเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเพิ่มเป็นอย่างมากนะครับ แต่ตัวราคาทองไทยเองนะครับก็ไม่รู้ว่าน่ารักหรืออะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็ลงไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็อยู่เกาะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ก็เห็นที่ต่ำๆก็ประมาณนี้นะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาทองคำก็ขึ้นไปถึง ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย กว่านะครับ ตัวราคา spot เมืองนอกเนี่ยก็ปิดค่อนข้างสวยงามนะครับ ทั้งรายวันและก็รายสัปดาห์นะครับ ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ ถ้าทรงแบบนี้เนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าไม่ได้มีอะไรผิดแปลกอะไรนะครับ ก็น่าจะได้เห็นการทะลุขึ้นเหนือ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ หลายคนก็ถามว่า เอ้ย แล้วเป้าต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ผมก็ตอบแบบกำปั้นทุบดินไปเลยนะครับ ว่าราคาทองคำนั้นขึ้นทุกๆหนึ่งร้อยเหรียญนะครับถ้าราคาทะลุ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญและยืนได้สักนิดสักหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป้าต่อไปก็อาจจะเจอแถวประมาณ สามพันแปดร้อย เหรียญเลยทีเดียวนะครับ เชกเช่นเดียวกันนะครับ ถ้า สามพันเจ็ดร้อย ไม่ผ่านสักทีนะครับ เราก็อาจจะได้เห็นราคาย่อลงมาแถวบริเวณ สามพันหกร้อย ได้เช่นกันนะครับ ก็ทุกหนึ่งร้อยเหรียญนั่นแหละนะครับ และถ้าตีเป็นราคาทองคำไทยนะครับ ถ้าเงินบาทยังวิ่งตามโฟแบบนี้นะครับ ก็คือทองขึ้นบาทแข็งนะครับ ก็ทุกหนึ่งเหรียญเนี่ยก็ตีไปง่ายๆเลยครับ ก็คือ สิบ บาทนะครับ ถ้าขึ้นไปหนึ่งร้อยเหรียญก็บวกไปพันหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้า สามพันแปดร้อย เหรียญมาเนี่ย เราน่าจะได้เห็นราคาราวๆ อ่า ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ได้นะครับ ถ้าเขาวิ่งไปตามแบบนี้นะครับ ด้วยสัญญาณทางพื้นฐานก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่นะครับ กราฟเทคนิคก็ค่อนข้างสวยนะครับ ผมว่าจังหวะนี้ก็ ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ นึกถึง สี่ เดือนที่แล้วนะครับ ถ้าคุณยอมติดดอยได้ระดับนั้น รอได้ระดับนั้นนะครับ ซื้อได้ทุกราคานะครับ แล้วคุณก็ต้องไปดูแลบริหารเงินของคุณเองนะ เพราะว่าไม่มีใครดูแลเงินของคุณได้ดีเข้าตัวคุณเองนะครับ ดังนั้นนะครับก็เรื่องกำไรเนี่ยอยากให้มองเป็นเพียงแค่โบนัสละกันนะครับ อยากให้เน้นที่ความสบายใจมากกว่านะครับเพราะว่าการซื้อราคาระดับบริเวณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับมันก็ไม่ใช่ราคาที่ถูกซะทีเดียวณตอนนี้นะครับณตอนนี้มันไม่ใช่ราคาที่ถูกซะทีเดียวดังนั้นถ้าคุณยอมรับตรงนี้ได้นะครับมันก็ซื้อได้หมดแหละ นะครับเพียงแต่เราอย่าเอาตัวความโลภนะครับหรือมองเป้าแบบเฮ้ยเดี๋ยวซื้อวันนี้พรุ่งนี้รวยนะครับอ่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะอันตรายนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าซื้อวันนี้พรุ่งนี้ดอยได้นะผมบอกเลยว่ามันจะชิลมากนะครับเพราะถ้าใครเข้าใจเรื่องตัวราคาทองคำแท่งเนี่ยหรือตัวราคาทองคำโลกเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยเขาก็ขึ้นเรื่อยๆตามเงินเฟ้อของเขาโดยปกตินั่นแหละเพียงแต่ถ้ามีสถานการณ์อย่างเช่นสงครามการค้าหรือว่าในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในเทรนของขาลงเนี่ยทองคำก็อาจจะวิ่งได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับอ่าอันนั้นก็ถือว่าเป็นโบนัสไปนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวทองคำเนี่ยจะวิ่งแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆไหมนะเพราะว่าปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเขาวิ่งได้เวอร์เหลือเกินนะครับทั้งตัวค่าเงินบาทเองบางทีก็น่ารักนะครับทองขึ้นบาทอ่อนเราก็เห็นมาแล้วดังนั้นไม่อยากให้จำภาพนี้ไว้สักทีเดียวเนาะเพราะว่าถ้าใครย้อนไปเมื่อประมาณ ห้าถึงสิบ ปีก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะวิ่งได้สักหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเป็นอาทิตย์ก็มีนะครับ อย่างตอนนี้นะครับวันวันหนึ่งเนี่ยเหวี่ยงกันไปนะครับขึ้นลง สามถึงสี่ร้อย บาทนี่เป็นเรื่องปกติดังนั้นนะครับใครที่อาจจะยึดติดแบบเดิมๆนะครับว่าเวลาราคาย่อสัก ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแล้วซื้อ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 รัวๆเนี่ยผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับว่าพยายามนะครับ ทำโซนให้กว้างขึ้นหน่อยนะครับหมายถึงว่าคุณอาจจะซื้อทีละหนึ่งร้อยบาทนะครับลงหนึ่งร้อยซื้อลงหนึ่งร้อยซื้ออะไรแบบนี้นะครับมันจะปลอดภัยกว่าเพราะราคาทองคำเนี่ยมันสามารถรูดได้ สี่ห้าร้อย บาทภายในหนึ่งชั่วโมงเราก็เห็นนะครับถ้าคุณไปกระจุกนะครับราคาแบบยี่สิบบาทซื้อยี่สิบบาทซื้อเนี่ยบางทีกระสุนไม่เหลือแล้วตอนราคาที่มันลงมาแรงๆนะครับอันนี้ก็อาจจะพลาดโอกาสซื้อที่จังหวะหรือซื้อที่ราคาที่ถูกได้นะครับดังนั้นก็พยายามขยายโซนราคาขึ้นมาหน่อยนะครับกำไรก็เช่นกันเนาะนะครับถ้าเราสามารถ ซื้อแล้วถือยอมดอยได้ระดับ สี่ห้าร้อยพันกว่าได้เป็นเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยตัวกำไรเนี่ยเราก็ต้องคาดหวังอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทเนี่ยอันนี้ก็จะอาจจะเป็นขั้นต่ำนะครับที่คุณสามารถทำได้แต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสบายใจเลยนะครับเพราะว่าในตลาดการลงทุนเนี่ยคุณจะเล่นยังไงก็ได้นะครับเอาที่ตัวเองเนี่ยถนัดเอาที่ตัวเองมีความสุขนะครับเอาที่ตัวเองซื้อปั๊บเนี่ยคุณสามารถนอนหลับได้สบายอันนี้ผมก็ขอแค่นั้นแหละนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรมากมองกำไรแค่เป็นโบนัสเนี่ยคุณติดดอยคุณขาดทุนแล้วไงนะครับถ้าคุณไม่ขายคุณก็ไม่ขาดทุนนะครับในตลาดนี้คุณก็รอให้กำไรพอหอมปากหอมคอคุณก็ขายหรือถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะบ่นว่าช่วงนี้ขายหมูบ่อยเหลือเกินนะครับผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับผมก็ขายหมูนะครับแต่ผมก็มีวลีเด็ดเหมือนกันก็คือขายหมูแล้วไงนะครับคุณก็ซื้อหมูมาขายใหม่เรื่อยๆสิ ถูกไหมนะครับ ราคามันก็วิ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะมีจังหวะให้เราได้ซื้อหมูมาขายต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ กำไรก็คือกำไรนะครับ ได้นิดได้หน่อยอย่าไปเทียบคนอื่นนะครับ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ คุณบอกว่า บางทีเนี่ย เฮ้ย ครั้งนี้ผมจะถือเป็นพันสองพันบาทเลยแล้วค่อยขาย แต่ถ้าคุณจังหวะนั้นคุณแบบ อื้อหือ ลุกลี้ลุกลนนะครับ พอราคาจะบวก เจ็ดแปดร้อย คุณก็ยังไงดีอย่างเงี้ย อ่ะ มันอาจจะไม่ใช่สไตล์ของคุณนะครับ ดังนั้น นอกจากศึกษาตลาดไปเรื่อยๆนะครับ หาความรู้เรื่อยๆเนี่ย ก็พยายามศึกษาตัวเองนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยชอบแบบไหนเป็นสไตล์แบบไหนนะครับ แล้วก็ปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับตัวเองนะครับ มันจะอยู่ได้ในตลาดนี้ได้ค่อนข้างนานและสบายใจนะครับ ประมาณนั้นเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ถามว่าจุดเข้าจุดออกตอนนี้เป็นยังไง <laughs> ตอบยากนะครับ จุดเข้ามันก็เข้าได้ทุกทุกที่แหละนะครับ คุณจะเข้าได้ทุกที่แหละนะครับ แต่ใครที่เป็นสายระยะสั้นนะครับ เล่นสั้นระดับหนึ่งเนี่ย ก็ต้องวางแผนอย่างที่ผมบอกเนาะ พยายามอย่าซื้อกระจุกราคาเกินไป เพราะช่วงนี้ราคามันเหวี่ยงแรงเนาะ ถ้าเราเอาง่ายๆแล้วกันนะ ผมเอาง่ายๆเลยนะครับ ผมวัดมาให้แหละ วัดด้วยทั้งตัว โมเดลทางคณิตศาสตร์นะครับ indicator ต่างๆ ทางเทคนิคนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณวางโซนไว้สัก ห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครเป็นสายเล่นสั้นรายวันเนาะ พยายามแบบมีตังแบบสูงสุด จุดสูงสุดสมมตินะ ตอนนี้ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย ใช่ไหม คุณวางให้ไม้สุดท้ายของคุณน่ะ ยังมีเหลือ ยังมีเงินเหลือที่จะซื้อแถว ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็คือลบไป ห้าร้อย บาทนั่นแหละ ถ้าคุณวางตรงนี้ได้นะ คุณจะมีกำไรแน่ๆ ไม่ไม้หนึ่งก็สองไม้ หรืออาจจะกำไรทุกไม้เลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าตลาดเขาจะให้อะไรกับคุณมานะครับ เราอะควบคุมตลาดไม่ได้หรอกครับ เราจะสั่งให้มันขึ้นให้ลงเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่เราควบคุมเงินในพอร์ตของตัวเองได้แน่นอนนะครับ เงินอยู่กับเรา เราคุมมันได้แน่นอนนะครับ ประมาณนั้น อืม ก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากเนาะ เพราะว่าพอเราอยู่ในช่วงของอัตราดอกเบี้ยที่มันยังจะลดอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วปลายปีหน้าเนี่ย อ่า ประมาณปีหน้านะครับ เขาบอกว่าจะลดแค่หนึ่ง step เท่านั้น แต่ก็เหมือนปีนี้แหละนะครับ ที่เขาจะลดเพียงแค่สอง step แต่จู่ๆเฟดก็เซอร์ไพรส์ขึ้นมาเป็นสาม step หรือสามครั้งนะครับ ดังนั้นปีหน้าเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูอย่าง อ่า ลดน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเลขการจ้างงานมันออกมาย่ำแย่เศรษฐกิจเริ่มไม่ค่อยดีเนี่ย เดี๋ยวเฟดก็ต้องลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเผลอๆทำ คิว อี ด้วยซ้ำ ถ้าคุณมองภาพอย่างนี้ออกนะครับ หมายความว่าตัวทองคำเนี่ยในระยะประมาณเนี่ย ปีนี้ถึงปีหน้าเนี่ยมันยังสวยงามอยู่นะครับ แต่มันถ้ามองข้ามช็อตไปอีกทีนึงนะครับ มันก็จะมีจังหวะที่ตัวทองคำเนี่ยซึมๆเหมือนกันก็คือตอนที่ อ่า ทุกคนมองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจจะกลับมาดีเฟดจะทำ Q อุง คิว อี เนี่ยตัวหุ้นมันอาจจะน่าสนใจมากกว่าตัวทอง แต่นั่นเป็นเรื่องของอนาคตที่ไกลมากๆ ณ จังหวะนี้ ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าที่อาจจะมีตรุษจีน January Effect อีก ผมมองว่าตัวทองคำเนี่ยโหสบายๆเลยครับ ก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับ กระแสน้ำมันรุนแรงมากนะครับ เทรนมันค่อนข้างแรงนะครับ เทรนขาขึ้นเนาะ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายแบบที่ชอบสวนนะ ผมเข้าใจ ผมก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับ หลายปีมาแล้วนะครับ จนกระทั่งรู้ว่าทำไมต้องไปเหนื่อยแบบสวนเทรนสวนอะไรด้วย เราตามตามน้ำไปนะครับ ใช้เงินน้อยกว่า แล้วก็กำไรก็ง่ายกว่าด้วยนะครับ ถ้าใครจะสวนเทรนจริงๆเนี่ย คุณต้องมีของจริงๆนะ หมายถึงว่าของก็คือแบบกลยุทธ์แม่น เทคนิคแม่น จังหวะได้ ขายปุ๊บลงปั๊บ sell ปุ๊บลงปั๊บ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถือไม่นานนะครับ เพราะเอาจริงนะ ใครที่เล่นสายสวนเทรนนะครับ ถ้าคุณไม่ take profit คุณไม่ได้มีการแบบทยอยขายทำกำไรมาบ้างเนี่ย บางทีอีกวันต่อมาหรือภายในคืนนั้นเนี่ย ราคาอาจจะกลับมาเท่าทุนคุณก็ได้ถ้าคุณเล่นสวนเทรนนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นตามเทรนนะ คุณจะซื้อดอยอะไรยังไงก็ได้ <laughs> คุณจะซื้อดอยยังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็กำไรเรื่อยๆไง คือคุณซื้อเมื่อไหร่นะ คุณอยู่ฝั่งซื้อเมื่อไหร่นะ ไม่มีคำว่าผิดทางนะครับ มันจะผิดอยู่อย่างเดียว ผิดที่เวลา คุณซื้อเร็วไปหรือเปล่า หรือคุณซื้อช้าไปนะครับ มันแค่นั้นเองเนาะสำหรับตัวราคาทองคำ ดังนั้นถ้าอยากเล่นง่ายก็อยู่ฝั่งซื้อไปครับ อืม ผมก็อยากวิเคราะห์ง่ายๆ ผมก็อยู่ฝั่งซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าวิเคราะห์ทางทางฝั่งสวนเนี่ยมีโอกาสที่จะหน้าแตกสูงเหมือนกันนะครับ เพราะตัวราคาทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์เดียวนะครับ ที่มันขึ้นตามเงินเฟ้อ นั่นหมายความว่าเทรนขาขึ้น มันจะเกิดขึ้นในระยะยาวนะครับ เรื่อยๆเลย มันจะไม่เหมือนพวกค่าเงินนะ คุณดูอย่างง่ายๆแล้วกันเงินบาทอย่างเงี้ย คุณก็เห็นอยู่แล้วว่าในกรอบเขาก็วิ่งอยู่ สามสิบถึงสามสิบแปด แบบนี้มา สิบ ปีแล้ว ตอนนี้อยู่ในโซนล่างๆใช่ไหม แถวประมาณ สามสิบเอ็ด นะครับ ผมมองเลย สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ ถึงแม้จะแข็งไปแถวขนาดไหนนะ แถว ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่ะ เดี๋ยวก็อาจมีโอกาสดีดกลับขึ้นมา สามสี่ สามห้า ได้อีกครั้ง เพราะว่าตัวพวกค่าเงินหรือพวก forex เนี่ยนะครับ มันเป็นการวิ่งเทรนของเขาใหญ่ภาพใหญ่จริงคือ sideway แบบ sideway แบบมหาศาล sideway แบบโคตร sideway <laughs> ดังนั้นนะครับ คุณจะเล่นซื้อๆขายๆมาเล่นได้ในตลาดพวกค่าเงินเนาะ แต่พอเป็นตลาดตัวทองเนี่ย คือฝั่งซื้อมันได้เปรียบกว่าไง เพราะเทรนของเขาเป็นขาขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าคุณอยากเล่นง่ายก็ตามน้ำซะนะครับ ถ้าคุณติดดอยแล้วไงอ่ะ ถูกไหม ถ้าคุณยอมรับว่าคุณสามารถติดดอยได้ สี่ห้า เดือน มันจะไปกลัวอะไรอะครับ ถูกไหมอืม ยกเว้นว่าคุณจะแบบกดหนักกดเต็มอ่ะ อันนี้อาจจะต้องมีกลยุทธ์ในการตัดขาดทุนมาบ้าง เพื่อให้มีกระสุนไปเหลือในช้อนข้างล่าง อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้คือก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากเนาะ กระแสเรื่องตัวทรัมป์จะมาครอบคลุมเฟด ผมก็ถึงครอบคลุมได้หรือครอบคลุมไม่ได้อะครับ ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้นะครับ เอ ไอ จะมาแทนคน คนจะตกงานเยอะในอนาคตเขา คนที่เป็นระดับกองทุนเนี่ย เขาอาจจะ forecast หรือมองภาพไปข้างหน้าแล้วว่ายังไงเนี่ย ดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่สูงไม่ได้หรอก เดี๋ยวเฟดก็ต้องมาสุดท้ายลดดอก step ต่อไปก็เจอ คิว อี อ่าแต่โอเคเพดานตอนนี้เพดานหนี้ตอนนี้สหรัฐก็เยอะอาจจะทำยากแต่ สหรัฐเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วทุกท่าน เขาเป็นคนเขียนตำราเศรษฐศาสตร์และก็ฉีกตำราเนี่ยมานับต่อนักแล้วดังนั้นการที่คุณมองด้วยพื้นฐานความรู้แบบเก่าผมก็มองแบบนั้นเช่นกันแบบเศรษฐศาสตร์เลยเพราะผมก็จบเศรษฐศาสตร์มาผมบอกเลยว่ามันอาจจะไม่สามารถมองไปข้างหน้าได้ขนาดนั้นเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไวมากนะครับ เราไม่เคยคิดว่า เอ ไอ มันจะมาเปลี่ยนโลกได้ระดับนี้นี่คือแค่เฟสเริ่มต้นนะ อืมเรายังไม่เห็นเลยว่าในอนาคตเนี่ยโอ้โหมันจะมีบทบาทอะไรมากแค่ไหนนึกออกไหมดังนั้นแบบโอ้โหนอกจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่มันน่าจะบั้นปลาย บั้นปลาย debt cycle แล้วนะครับบั้นปลายแบบเขาเรียกว่า cycle ของหนี้ที่สะสมมาประมาณประมาณร้อยปีเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นระเบิดเวลาเมื่อไหร่ แต่ไอ้ระเบิดเวลาเนี่ยผมก็ได้ยินมาตั้งแต่สิบ สิบกว่าปีที่แล้วแต่ผมยังเรียนอยู่ว่าสหรัฐเดี๋ยวแตกแน่เดี๋ยวสหรัฐแตกล้มละลายหนี้นี่ขึ้นมหาศาลยังไงก็เดี๋ยวดอลลาร์จะไม่มีค่าเป็นแบงก์กงเต็กอย่างเงี้ยผมก็ได้ยินมานานแล้วเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่า เขามีของนะครับคือคนเก่งที่สหรัฐเขาเยอะเดี๋ยวเขาก็จะมีท่าอะไรแปลกๆให้คุณได้ตกใจอีกอะดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ตัวทองเนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะครับว่า ถ้าคุณถือไปได้นานพอยังไงเดี๋ยวคุณก็กำไร แค่นั้นเองครับส่วนเงินบาท เตรียมใจนะครับว่า ถ้าเขาน่ารัก เขาอ่อนให้คุณก็ถือว่าเป็นโบนัสแต่ถ้าเขาไม่น่ารักถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะดอลลาร์โดนเทขายขนาดนี้ไม่ว่าแบงก์ชาติเราจะเข้าแทรกแซงด้วยระดับไหนนะครับหรือแม้จะมีข่าวว่าแบงก์ชาติจะพยายามทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพื่อให้บาทอ่อนอ่ะผมบอกเลยนะครับถ้ากระแสเงินของโลกมันไหลออกจากดอลลาร์ เราก็เป็นประเทศเล็กๆเราทำรายได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนะครับอืมดังนั้นคุณก็ทำใจเรื่องตรงบาทแข็งไปก่อนเลยแล้วกันนะมันเป็นเรื่องที่เป็นไปตามธรรมชาติ <laughs> ก็แต่ว่าก็อาจจะมีจังหวะบาทอ่อนนะเพราะว่าตอนนี้เฟดเขาก็บอกว่าจะลดสาม step แล้วถูกไหมเอ้ยจะลดสาม step ในปีนี้คือลดไปแล้วหนึ่ง แบงก์ชาติเราก็อาจจะลดมากกว่าเฟดก็ได้ลดอัตราดอกเบี้ยตอนนี้มัน หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมเขาอาจจะบอกไปเลยว่าเดี๋ยวปีนี้ลดเป็นศูนย์เลยหรือ ศูนย์จุดห้า เหลือ ศูนย์จุดห้า นะก็ลดมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็สี่ step มาแข่งกันไปเลยเฟดลดอีกสองเราลดสี่ไปเลยแบบเนี้ยราคาค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะมีการเกาะกรอบได้อ่อนได้อาจจะเดือนนึงสองเดือนนี้คือหรูมากแล้วนะ อ่าแต่ว่าถ้าไม่เนี่ยก็อาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์หรือไม่กี่วันก็เป็นไปได้นะครับถ้าบาทมันจะแข็งต่อนะครับแต่ว่า ก็ต้องรอดูนะครับว่าทางฝั่งประเทศไทยเราเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือแบงก์ชาติจะทำอะไรให้ตัวเงินบาทเนี่ยเขากลับมาอยู่ในสภาวะที่แบบไม่ได้ลงแรงแบบนี้ไม่ได้แข็งไม่ได้แข็งรุนแรงแบบนี้แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆเนาะอืมประมาณนั้นนะครับมันเป็นธรรมชาติของเงินใหญ่นะครับไหลเข้าเงินเล็กอย่างเราเนี่ยคือ เงินไหลเข้าเงินบาทหรือเงินไหลออกจากดอลลาร์เนี่ยโอ้ยังไงประเทศเราเนี่ยความแข็งแกร่งด้านการเงินเนี่ยถึงแม้ว่าทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะงอนแง่นนะครับแต่ด้านการเงินเนี่ยต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนเลยนะ ที่มีแบบ ความแข็งแรงทางด้านการเงิน financial ค่อนข้างดีเพราะว่าแบงก์ชาติเราเนี่ยเป็นสายค่อนข้าง conservative นะครับเขาทำอะไรเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะครับหลายคนบอกอุ้ยปลอดภัยแบบนี้จังหวะแบบนี้เนี่ยมันมันจะดีเหรอแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าแบงก์ชาติกับรัฐบาลน่ะเขายืนอยู่คนละมุมกันนะครับแบงก์ชาติอยากจะทำให้มีเสถียรภาพให้ได้มากที่สุดนะครับเผื่อจังหวะที่จำเป็นที่ต้องใช้เงินนะครับก็อาจจะสามารถให้รัฐบาลกู้ได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าทุนสำรองแล้วก็มีบาทก็แข็งอะไรเงี้ยมันก็มีความแข็งแกร่งเนาะมันก็จะมีจังหวะของมันไปก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าแบงก์ชาติกับรัฐบาลนะครับแบงก์ชาติผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่กับรัฐบาลเนี่ยจะมีนโยบายสอดคล้องไปประมาณไหนแต่ผมเชื่อว่าด้วยเศรษฐกิจประมาณแบบนี้นะครับเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีผมว่าทางฝั่ง อ่าทางฝั่งประเทศเราเนี่ยก็น่าจะเป็นนโยบายที่ค่อนข้างผ่อนคลายมากกว่านี้อืมประมาณนั้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นละกันสำหรับตัวค่าเงินบาทนะครับแต่ก็ทำใจไว้ก่อนนะครับ <laughs> วันนี้ ก็ไม่มีอะไรครับมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับสัปดาห์หน้าก็ใกล้จะสัปดาห์สิ้นเดือนแล้วเรากราฟรายเดือนนะครับโอ้โหคุณดูดิเขียวปัดขนาดนี้นะครับถ้าใครตามผมมาจะรู้เสมอนะครับว่าผมจะบอกนะฮะว่าคุณตามเทรนไปเถอะตราบใดที่กราฟรายเดือนยังปิดบวกอยู่อะทองมันขึ้นได้เรื่อยๆแหละ ถ้าคุณจะให้กลัวนะครับก็ไปกลัวตอนที่กราฟรายเดือนมันปิดแดงหรือปิดติดลบหรือลากเมาขึ้นไปแล้วตบมาอย่างแรงอ่ะอันนั้นค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มันยังไม่เห็นไง อืม ประมาณนั้นเพราะว่าคนเนี่ยยังรู้สึกว่าซื้อทองวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวก็บวกร้อยบวกสองร้อยคือตราบใดที่วันต่อมาเนี่ยราคาทองไม่ได้บวกพันสองพันในวันเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงขายหรอกครับงั้นผมก็ให้ทริคง่ายๆกับคุณแบบนี้ละกันนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทองเนี่ยจากที่วันหนึ่งวิ่งละวันละสองร้อยขึ้นทีละสองร้อย สองร้อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าวันใดวันหนึ่งเขาขึ้นทีพันหนึ่งพันห้าสองพันอย่างเงี้ยให้คุณระวังแรงเทขายไว้เพราะมันจะทำให้คนที่เล่นสั้นเนี่ยจู่ๆกำไรเยอะมหาศาล เขาว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่ออกล่ะปกติเขาต้องรอห้าวันถึงจะได้กำไรพันหนึ่งใช่ไหมแต่วันนี้เขารอวันเดียวกำไรพันหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นสัญญาณกลับตัวหนึ่งที่ ถ้าใครจะสวนเทรนเนี่ยถ้าคุณไม่เจอแบบนี้นะอย่าเพิ่งสวน อืมเพราะว่าตลาดมันยังไม่กระตุ้นความโลภความกลัวของมนุษย์ได้แบบสุดขีดจริงๆให้ลองนึกภาพตอน ห้าหมื่นห้าพัน ใน สี่ห้า เดือนที่แล้วประมาณนั้นครับพอราคามันขึ้นมาอู้วันหนึ่งสี่ห้าร้อยอีกวันหนึ่งพันหนึ่งอย่างเงี้ยแบบนั้นแหละจะเป็นสัญญาณที่คุณต้องระวังนะครับว่ามันอาจจะกลายเป็นปลายเทรนแล้วหรือเดี๋ยวก็จะมีแรงเทขายเองแหละแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นไงผมก็ยังไม่เห็นผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวเขาก็ขึ้นได้เรื่อยๆแนวรุงแนวรับวันศุกร์เนี่ยนะครับตอนแรกก็ดูเหมือนจะลงจะลงใช่ไหมตอนนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาโอ้โห สี่สิบห้าสิบ เหรียญ ยังไงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ลุ้นขึ้นต่อได้ไม่ยากนะครับ ประมาณนั้น ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนแล้วกันนะครับ เล่นทองซื้อทองออมทองเนี่ย เงินเย็นใจเย็นนะครับ รับรองว่ากำไรอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ